สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านนะคะที่อยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีห้ามพลาดเลยแหละค่ะเพราะว่า EP นี้ยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโครงการฟ้าบุรินทร์ อัลลายน์ค่ะโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นโครงการค่ะที่อยู่ในแหล่งชุมชนแวดล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองค่ะและนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้นอกจากนี้แล้วนะคะยังอยู่ใกล้ค่ะกับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสบ่อวินนะคะเจพาร์คศรีราชาค่ะและยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษาอย่างวิทยาลัยเทคโนโลยีทางทะเลแห่งเอเชียด้วยล่ะค่ะแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้ภายในโครงการของเขาเองเนี่ยก็ยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่และมีความเป็นส่วนตัวมากๆพร้อมกับนะคะมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะกับเจ้าหน้าที่รปภ.ที่จะคอยดูแลลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access นะคะและยังมาพร้อมกับนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่จะให้บริการกับลูกบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะพื้นที่ส่วนกลางสวนสาธารณะค่ะฟิตเนสและสระว่ายน้ำเรียกว่าครบครันสะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในของตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหนคุณผู้ชมตามยิ้มไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ภายในบ้านเลขที่ 14/126 ค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะมีขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะบริเวณด้านหน้านะคะมีพื้นที่ไว้สำหรับมุมใช้สอยคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นมุมนะคะกิจกรรมภายในครอบครัวค่ะหรือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมซักล้างก็ได้เช่นกันค่ะเดินเข้ามานะคะภายในตัวบ้านค่ะจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างๆเลยแหละค่ะซึ่งพื้นที่นี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่รับแขกมุมห้องนั่งเล่นได้ค่ะสามารถเพิ่มเติมนะคะกับโซฟาค่ะทั้งโซฟาโต L หรือว่าโซฟาเบดก็ได้อีกหนึ่งมุมค่ะก็วางเป็นชั้นวางทีวีและเฟอร์นิเจอร์นะคะขยับถัดมาค่ะภายในบริเวณตัวบ้านค่ะมุมนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องรับประทานอาหารได้ค่ะตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ท่านถึง 6 ท่านได้แบบสบายๆจะเพิ่มนะคะเป็นมุมทำงานหรือมุมงานอดิเรกก็ได้เช่นกันค่ะบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เรามีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งบริเวณพื้นและก็หลังคาค่ะ พร้อมกับนะคะ built-in top ครัวไว้บางส่วนค่ะ ใช้เป็นพื้นที่ในการทำอาหารครัวไทย หรือว่าใช้เป็นพื้นที่นะคะ มุมซักล้างตากผ้าก็ได้เช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้มี1ห้องน้ำนะคะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกค่ะ และสุขภัณฑ์ครบครัน ค่ะ และสำหรับห้องนอนแรกนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้แบบสบายๆ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้ครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ชั้นวางทีวีนะคะ และนอกจากนี้แล้วห้องนี้ยังมีความพิเศษ คือมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ สามารถที่จะเปิดรับลมชมบรรยากาศด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนอนที่2นะคะ มีขนาดใหญ่พอๆกันเลยค่ะ สามารถที่จะวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะเลือก1มุมไว้สำหรับมุมห้องทำงานก็ได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านฟ้าบุรินทร์ อัลลายน์ เริ่มต้นบนถนน 1032 หน้าโรบินสันบ่อวิน ขับตรงไป 2.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยอัลลายน์ จากนั้นขับตามทางไปอีก 1.4 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามหรือนัดวันเข้าชมสถานที่กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราค่ะ ได้ทั้ง2ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำและบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยล่ะค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์อีกมากมาย หลากหลายหลังที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงนะคะ ยิ้มฝากคุณผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ แต่สำหรับ EP นี้หมดหน้าที่ของยิ้มลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ